สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wat888 นะครับ วันนี้ก็มีเวลาช่วงพักเบรกที่โรงงาน วันนี้ก็ทำงานส่งท้ายก่อนหยุดสงกรานต์ของผมนะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมทุกท่านได้หยุดงานกันไปบ้างหรือยังนะครับ บางท่านก็อาจจะกลับ บ้าน กลับภูมิลำเนาแล้ว แต่บางท่านก็อาจจะรอ หยุดพร้อมผมหรือว่าอาจจะวันที่ 12 ประมาณนี้นะครับ ของผมก็หยุดวันที่ 12 นะครับ แต่ว่าวันนี้วันที่ 10 นะครับ วันพุธ ก็ลางานไว้ 2 วัน 11 กับ 12 นะครับ วันนี้ก็เลย ส่งท้ายการทำงานกะดึกนะครับ มีเวลาช่วงพักก็มา ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนะครับ จริงๆตอนแรกก็กะไม่ได้ทำอะไรครับ แต่ว่า คิดถึงเดี๋ยวต้องห่างรถไปหลายวัน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะกลับมาอีกทีก็คือประมาณวันที่ 17-18 นะครับ ถึงจะได้กลับมาทำงานอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็เลย ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูก็เลยนำรถ Honda โนวาแดช รหัส 105 นิวบำบัด ก็คือตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็นท่านผู้ชมถ้าติดตามกันตลอดก็จะอาจจะเห็นอีกสภาพหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็กลับสู่ประมาณนี้นะครับ ไฟลิ่งเปลือกของคันนี้ก็คืออย่างที่เคยบอกท่านผู้ชมว่าเอาไปใส่ตัวรหัส 106 นะครับ ก็คันนั้นจะได้สมบูรณ์แล้วก็คันนี้ก็เลยเดี๋ยวค่อยมีเวลาค่อยเก็บงานใหม่ ตอนนี้ก็ไล่เก็บงานไปเรื่อยๆนะครับ ก็พอดู ดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือเนี่ยฮะได้ประมาณนะครับ เดี๋ยวต้องบอกท่านผู้ชมก่อนแล้วกันนะว่าเผื่อใครยังไม่เคยได้ดูคันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็น Honda โนวาแดช นิวบำบัดนะครับ รหัส 105 นะครับ ปีพศ 2543 นะครับ ตามเล่มนะครับ รูปแบบก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ ไมล์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มาถึงตัว 10678 ก็จะประมาณเนี้ยไมล์ก็เหมือนกันนะฮะ คันนี้ที่ได้มาก็คือ มีประกับเร่งตัวนี้ก็คือใส่มาอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอีกทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บงานก็ใช้งานไปก่อนนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเคยเห็นที่ผมทำคลิปของคันนี้นะครับ เกี่ยวกับท่อนิวบำบัดนะครับ ก็จะเห็นว่าสีจะเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ก็ ถอดเปลือกของคันนี้ไปใส่อีกคันหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็คือเนี่ยฮะเท่าที่เห็นก็คือได้เก็บ เอาเปลือก ของแท้ แต่ว่าคนละสีกันเนี่ยก็เอามาใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวมีเงินค่อยไปทำสีอีกทีนะครับ คันนี้นี่ได้มาตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะครึ่งปีของปี 67 แล้ว ยังไม่ได้เอากลับบ้านเลยนะครับ ก็ยังไม่มีเวลาที่จะเอากลับไปทำนะครับ ต้องไล่เคลียร์ทีละคันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ทำประมาณนี้นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่ก็คือเนี่ยเปลือกของแท้ที่เคยบอกว่า ต่อให้มันเก่ายังไงแต่ว่าเวลาใส่เนี่ยมันก็จะสนิทใส่แบบสบายใจนะครับ ก่อนหน้าเคยถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูจะเป็นเปลือกของเทียมใส่ไว้มันก็จะเป็นสีเขียวอะไรประมาณนี้แต่มันก็จะไม่ค่อยชัดนะครับ หมายถึงว่า ไม่ชัดผมพูดผิดครับหมายถึงว่ามันไม่สนิทครับเนี่ยฮะก็คือถ้าเป็นของแท้มันก็จะประมาณนี้ ใส่ไปคือยังไงมันก็แบบสนิทนะฮะ บนล่าง นะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะค่อนข้างสนิทนะครับ ตอนนี้ก็ได้ท่อนิวบำบัดกลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอันนี้จะเป็นปลายของเทียมนะครับนะฮะ ถ้าของแท้จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับแต่อันนี้ก็คือใส่เอาไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ จอดไว้ที่โรงงานแล้วก็ตัวนิวบำบัด ตัวท่อก็ ปิดเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าพอได้ท่อนิวบำบัดมาวันแรกเอามาจอดไว้น้องๆเหยียบกันซับเป็นรอยหมดเลยนะครับก็เลยต้องปิดไว้ก่อนเพราะว่าที่เคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือมันค่อนข้างหายากนะครับท่อนิวบำบัดนะฮะฝาครอบยิ่งตัวฝาครอบนี่หายากมากนะครับ ก็มันก็ยังมีขายอยู่เนี่ยแต่ว่ามันต้องมีตังค์ซื้อหน่อยไงบางทีถ้าเราซื้อแบบแพงๆผมก็สู้ราคาไม่ไหวก็เลยต้องหาซื้อที่มาแบบราคาแบบไม่แพงมากแต่พอสู้ราคาไหวแล้วมาบิ้วอีกทีนะครับ นะฮะพอได้ท่อมาก็คือเอามาใส่ไว้ แล้วก็เอา อุปกรณ์ปิดเอาไว้นิดนึงเพราะว่าไม่งั้นน้องๆเหยียบกันเป็นรอยหมดนะครับเพราะบางคนน้องๆอาจจะไม่รู้นะครับเห็นรถก็อาจจะแบบอยากมา คอมเล่นมาจับเล่นนะครับก็เลยแบบว่า ต้องระวังของเราเองนะครับ เปลือกอันนี้ก็เป็นเปลือกเป็นแฟริ่งเก่านะฮะ แต่ว่าด้วยความที่บอกไว้นะครับต่อให้มันเก่ายังไงแต่ถ้าเป็นของแท้มันจะเนี่ยฮะมันจะสนิทค่อนข้างดีนะฮะใส่ไปยังไงก็สนิทนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเงินเข้าไปทำสีอีกทีนึงนะครับนะฮะ คันนี้นิวบำบัดรหัส105ปี2543นะครับ ก็จะได้ตัวนี้มาแล้วนะครับก็คือจานหน้าเป็นจานโตของ LS นะครับนะฮะจานประมาณนี้นะครับ นะฮะ ก็จานหลังก็จะปกตินะครับ แต่ว่าสีท่านผู้ชมอย่าไปอิงสีนี้นะครับสีนี้ไม่ใช่สีของ รุ่นนี้นะครับสีนี้ก็เป็นอีกของอีกรุ่นหนึ่งเป็นตัวที่ไม่ใช่บำบัด แต่ว่าเอามาใส่เอาไว้เฉยตอนนี้ นะฮะก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้ดู เพราะว่าไม่มีอะไรใครดูบ่อยๆอาจจะบอกว่าทำคลิปอีกแล้วไอ้คันเดิมอีกแล้วแต่คันเดิมจริงแต่ว่า เปลือกไม่ใช่ของเดิมที่ทำคลิปนะครับเปลือกก็เป็นนะฮะเพิ่งได้มาใหม่ มาดูท่อบำบัดกันอีกหน่อยนะครับนี่ฮะท่อบำบัดมาดูนะฮะ นะฮะ นิวบำบัดก็ประมาณนะครับเป็นท่อปกติออกมาแล้วก็เนี่ยมีแยกออกมา ด้านขวามือของท่านผู้ชมเห็นไหมแยกท่อเล็กเข้ามาปุ๊บ แล้วก็มาเนี่ยครับเข้าตัวบำบัดนะครับ ถ้าอยากเห็นชัดๆก็เดี๋ยวไปดูในคลิปที่เคยทำเกี่ยวกับเรื่องของ นิวบำบัดให้ท่านผู้ชมได้ดูไปนะฮะยังไงก็กลับไปดูคลิปพวกนั้นนะครับที่เคยทำไว้จะได้เห็น อุปกรณ์ชัดๆนะครับนะฮะ ส่วนอื่นก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่ ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้ดู เดี๋ยวหยุดยาวหลายวันก็เลยมาทำคลิปก่อน คันนี้นี่ยังไม่รู้เลยครับว่าจะมีเวลา ไม่ใช่มีเวลาเวลามีเยอะ จะมีงบไปทำสีแล้วก็ทำเก็บงานบิ้วใหม่เสร็จเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะประหยัดนะครับ ถ้า ทำอะไรก็ต้องทำตามงบไปนะครับณเวลานี้ก็คือได้ประมาณนะครับ เก็บพยายามเก็บงานให้กลับมาสภาพให้กลับมาเดิมๆแล้วก็ดูดีที่สุดนะฮะ เปลือกที่เคยถอดไปก็เดี๋ยวนี้เอากลับมาใส่ทีนี้ก็ได้กลับมาเป็นเปลือกนะฮะ มันก็จะเป็นของแท้หมดแหละครับ แต่ว่าอาจจะคนละสีกันเฉยๆ ก็เดี๋ยวมีงบค่อยใส่ไปอีกที ค่อยหาของแท้มาใส่ เอ้ยค่อยไปทำสีอีกทีนึงนะครับนะฮะ วันนี้ก็เลยจะให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันประมาณนี้นะครับ Honda โนวาแดช รหัส 105 ปี 2543 นะครับ โฉมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สีไม่เกี่ยวนะครับ สีเป็นคนละรุ่นนะครับ ยังไงก็ฝากให้ท่านผู้ชมได้ทีนะครับ อยากทำคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวกลับไปบ้านก็ไม่ค่อยมีเวลานะฮะเสียงดังก็ไม่ได้นะครับวันนี้ก็เลยให้ท่านผู้ชมได้ดูประมาณนี้นะครับ อาจจะพูดวกไปวนมาบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าทำคลิป ของผมก็คือประมาณแบบทำสดแล้วก็ลงลงเลยนะครับ อาจจะมีติดขัดติดแล้วก็คือเป็นตามธรรมชาติไปนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันนะครับ สงสัยตรงไหน ก็ถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิด ว่ายังไงเดี๋ยวผมจะได้เข้าไปตอบให้อีกทีนะครับเท่าที่รู้นะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เดี๋ยวยังไงหลังสงกรานต์เดี๋ยวมาทำคลิปอีกทีนึงแล้วกันครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเดินทางกลับบ้านไปกลับโดยสวัสดิภาพ แล้วก็กลับมาทำงานเริ่มงาน อย่างมีความสุขนะครับ ก็เหมือนกับผมที่จะกลับไปหาครอบครัว แล้วก็เดี๋ยวมีเวลาก็กลับมาทำงานต่อ แต่ถ้าโชคดีวันที่ 16 เมษายนนี้ ถูกรางวัลที่ 1 ก็อาจจะ ค่อยกลับมาทำงานอีกพักหนึ่งค่อยลาออกไปหาธุรกิจอะไรทำนะครับ ถ้าโชคเราดี แต่ถ้า ไม่ถูกก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม ไม่เป็นไร ถือว่าดวงใครดวงมันนะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ